เอาละครับผมสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Prpirate นะครับวันนี้เรามารีวิว Marvel Spider-Man สอง นะครับแบบสั้นๆ ผมขอเวลาทุกคนไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นครับการรีวิวนี้จะจบสิ้นนะครับช่วงเวลาที่ผมจะใช้เวลามากที่สุดนั้นก็คือ ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเค เมื่อทุกคนกดแล้วนะครับไปเราไปลุยกันเลย ในส่วนของเกมนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับในเกมนี้ซึ่ง quest ของเขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายเลยนะครับเด่นเลยก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะเนื้อเรื่องของเราเนี่ยก็จะเล่นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงนะทุกคนโดยประมาณนะครับก็ขึ้นอยู่กับแล้วแล้วแต่ละคนไปเนาะแต่เวลาประมาณนี้นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวก quest ต่างๆ quest ย่อยที่ตัวละครต่างๆนะครับจะได้ไปเจอเจอนะครับซึ่งทุกคนสามารถตามเก็บได้ในทีหลังนะครับหลังที่เราเล่นจบเนื้อเรื่องไปแล้วหรือว่าจะตามไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีพวกระบบ skill up นะครับถามว่าอัพได้เยอะไหมนะครับในครั้งนี้นะครับก็จะมีการอัพแบบ สาม แบบนะครับคืออัพเฉพาะ Miles Morales อัพเฉพาะ Peter Parker แล้วก็อัพในการที่จะ combo คู่กันนะครับเป็นแบบว่าประเภทที่สามนะครับซึ่งการ combo คู่กันเนี่ยหรือว่าเป็นการเดินทางที่จะไวขึ้นมีลีลาท่วงท่าทำนองที่มันดูเลิศลูสแมนแตนมากขึ้นนะครับโอเคไปกันต่อถ้าเกิดเทียบระหว่างภาค Miles Morales กับภาคเอ่อ Marvel Spider-Man สองเนี่ยครับอันไหนสนุกกว่ากันในส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า Marvel Spider-Man สองนะค่อนข้างที่จะมี variation แบบว่ามีความหลากหลายที่ค่อนข้างที่จะมากนะครับผมแตกต่างกับ Miles Morales ภาค Marvel Miles Morales เนี่ยก็คือ สนุกนะทุกคนแต่ว่าก็คนละแบบกันอะเออผมคิดว่าอันนี้มันมีท่าท่าทางในการโหนใยดู smooth มากกว่าอ่าระบบการต่อสู้นะครับค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับอ้อโอเคแล้วก็เรื่องการ combat นะครับในภาคนี้นะครับจะมีการเสริมระบบการ parry มาให้เราด้วยด้วยการกด แอล หนึ่ง เข้ากับจังหวะของศัตรูเมื่อโจมตีเข้ามานะครับก็จะเป็นการ parry สวยๆงามๆออกมาทั้งปีเตอร์แล้วก็ทั้งไมล์นะครับคำถามสุดท้ายเลยนะครับถามว่าเกมนี้นะครับควรค่าแก่การซื้อไหมในราคาเต็มนะครับผมคิดว่าไม่เสียหายมากนักทุกคนนะอ่าไม่เสียหายมากเท่าไหร่ถ้าเกิดทุกคนจะซื้อในราคาที่อ่าเต็มจำนวนนะครับไม่ลดราคาเนาะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับก็ลดราคาก็ได้เนาะดีสักกว่านะถูกกว่านะครับอ่าเราก็สนับสนุนเกมที่ถูกกฎหมายใช่ไม่ซื้อของเถื่อนนะครับผมถามว่าถ้าเกิดซื้อในราคาเต็มเนี่ยก็ดีไหมถือว่าแย่มากไหมไม่เสียหายเลยนะทุกคนซื้อในราคาเต็มก็ได้นะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายอยู่นะสำหรับใครที่ไม่อยากที่จะรอนะครับโอเคมาให้คะแนนเอ่อในตัวของภาพรวมของ Marvel Spider-Man สอง นะครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับของช่อง Prpirate นะครับเอาไป แปด เต็ม สิบ เลย ส่วนงานภาพนะครับอ่าผมให้ไป เก้า เต็ม สิบ นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับภาคของ Miles เนี่ยมันดูมีสีสันดูมีมิติขึ้นนะครับในส่วนของการโหนใยนะครับก็ดู smooth รูตูสขึ้นนะครับแล้วก็ระบบ combat การต่อสู้นะครับมีระบบ parry เข้ามาแต่ผมก็รู้สึกว่า อย่างอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับ เอาไป เจ็ด เต็ม สิบ พอ โอเค หากชื่นชอบวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับโฟก Prpirate ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับฟังจบนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นนะครับ Marvel Spider-Man สอง นะครับ ช่องของเรากดเข้าไปกดติดตามก่อนเลยนะฮะ กดเข้าไปใน playlist นะครับ หน้าช่องนะครับ ก็จะมีทุกๆ part ทุกๆ ตอนเรียงเอาไว้ให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะดูนะครับ อยากจะรับฟังรับชมนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนที่เอ่อเข้ามารับฟังนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้าจีบูจีบู